สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม ArtRock Channel นะครับ วันนี้นะครับอยู่กับเกม Mini World Block Art นะครับเวอร์ชัน0.33 เท่าไหร่วะ34 แล้วนะครับ 0.34 นะครับ ก็จะมีไอเทมที่เพิ่มมาใหม่นะครับ อยู่ 3 อย่างนะครับ ที่เห็นนะ ที่เห็นคือ 3 อันนะครับ ก็คืออันนี้ครับผม มันคือ เครื่องสร้างแบบจำลองไอเทมนะครับ อันเก่าจะเป็นเครื่องสร้างแบบจำลองเฉยๆนะครับ อันนี้มันก็จะใหญ่กว่าเดิมนะครับ และมันก็สามารถที่จะทำได้ใหญ่ แล้วก็มีรูปมือแบบเป็นจำลองมือให้เรานะครับ ว่า เราจะใช้มือเราอยู่ขนาดนี้ เราจะใช้อะไรให้มันหยิบตรงไหนถูกนะ ก็จะเป็นมือก็สามารถเดินทะลุได้นะ อันนี้ ถ้าเราทำเสร็จนะครับ เราก็สามารถมากดรับที่ตรงนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็จะมีหมวดให้เลือกนะครับ ว่าเป็นอาวุธ เป็นปืน เป็นสิ่งที่โยน หรือว่าเป็นธนูที่เราสร้างมันเป็นของประเภทไหน แล้วก็สร้างแบบนี้ครับ ใส่ชื่อแล้วก็กดคราฟแล้วก็หยิบออกมานะครับ ถ้าหยิบไม่ได้ก็โยนของทิ้งไปก่อนสักอย่าง แล้วก็หยิบมาใหม่นะ นี่อันนี้ผมทำขวานมา อันนี้จะเป็นขวานโยน ตกใส่คอเป็นขวานขวานของเทพเจ้าทอ ขวานสตอมเบเกอร์ <laughs> นะครับ ต่อไปบล็อกใหม่นะครับ จะอยู่ในแก้ไขนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นบล็อกจุดวาร์ปหลักนะครับ แล้วก็จะเป็น บล็อกจุดวาร์ปนะครับ บล็อกจุดวาร์ปหลักก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มันต้อง ใส่ไฟด้วยครับ ใส่ไฟเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวขอพาไปดูหน้าตานะ เอาเปิดไม่ได้เหรอ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวค่อยมา ในคลิปต่อไปละกัน ไอ้พวกใช้ตัวนี้นะ ส่วนไอ้ที่สีฟ้าๆนี่ก็คือ ถ้าวางห่างจากไอ้นี่ก็คือมันจะเป็นบล็อกธรรมดานะ ไม่มีผลนะ แต่ถ้าเอามาใส่ติดกับตัวนี้ มันก็จะกลายเป็นประตูเหมือนประตูนรกนะครับ นี่ มันจะสามารถที่จะ มันสามารถที่จะ วางติดกันได้ 15 บล็อกนะครับผม ลองวางดูนะ ถึงนี้ นี่คือบล็อกอันเดียวเนี่ยสามารถปล่อยกระแสไฟเข้ามาในบล็อกนี้ได้ 15 บล็อกนะ ประมาณนั้นแค่เดินผ่านปุ๊บก็แล้วมันก็จะวาร์ปไปนะครับ แต่วิธีวาร์ปน่ะเดี๋ยวผมมาสอนในคลิปต่อไปแล้วกันนะ คลิปนี้ขอรีวิวก่อนนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับที่เพิ่มมานะครับ เดี๋ยว เราจะไปอ่านดูอีกนะครับว่าข้ออื่นมีอะไรบ้างนะครับ มันมีข้อ 5 นะครับ บอกว่าแก้บั๊ก เมื่อออนไลน์ไม่สามารถใช้ปุ่มไอเทม ไม่สามารถใช้ไอเทมได้ ปุ่มห้ามใช้ไอเทม อ๋อ ปุ่มห้ามใช้ไอเทมนะครับ ก็จะเป็นแบบ ไอ้พวกระเบิดอะ คือแบบพวกลาวาพวกระเบิดที่มันมีปุ่มรูปห้ามอยู่นะ คือเคยลองนะว่ามันกดแบบมันกดปลดล็อกไม่ได้อะ ตัวนี้ก็คือน่าจะได้แล้วมั้ง ข้อ4เขาก็บอกว่าปรับปรุงเอฟเฟกต์สิ่งของที่โยน ก็ตามนี้แหละครับ มันจะมีเส้นขาวๆวิ่งตาม เห็นไหม ดูดีๆอ่ะ เห็นไหม มันก็สวยดีนะ เอฟเฟกต์นี้ อุ้ย ตกใส่หัว เกือบแตก อันนี้ถุงมือธานอส มีการปรับปรุงใหม่นะครับ ทำให้ป้ายบอร์ดข้อความสามารถแก้ไขได้ เดี๋ยวผมลองก่อนนะ ป้ายข้อความอันนี้อ่ะ มันแก้ไขได้ อ๋อ ตรงนี้ไง สวยเลย ปึ๊บ เราก็กดบันทึกใช่ไหม แล้วถ้าเราจะแก้ล่ะ เราก็ไปคลิกมันอีกที แล้วเราก็แก้ข้อความ เราไม่ต้องทุบป้ายใหม่เหมือนเดิมนะ อันเก่าจะเป็นทุบป้ายใหม่แล้วก็วางใหม่แบบเนี้ย ปรับปรุงขนาดตัวอักษรนะครับ แต่ละภาษา จบไปแล้วเนาะกับฟังก์ชัน warp แล้วก็ไอเครื่องจำลองนะครับ เครื่องจำลองนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าเพิ่มชุดตกแต่งใหม่นะครับ มีชุดไทยนะครับ แล้วก็แว่นย้อนยุค แล้วก็มีเป้หมี เสื้อลายหมี ทรงผมการ์ดหมี เพิ่มรองเท้าถุงเท้าทรงผมกระต่ายชมพู กางเกงกระต่าย เป้ไข่อีสเตอร์ เป้แครอท เพิ่มทรงผมและสีหน้า โอ้โห มีใหม่เลยครับ เยอะเลย เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะ ตอนนี้ฝนก็ตกด้วย นี่ครับผม ดูดิ เอ้ย หัวแกะ <laughs> ตาฟ้าอันนี้สวยนะ อันนี้ก็น่ารัก เนี่ยยิ่งใส่อันนี้ยิ่งสวย นี่ไงเป้หมี อันนี้คือทรงผมใหม่อ่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นผู้ชาย แต่ก็ไม่เหมือนผู้ชายเท่าไหร่ ทำไมมีแต่ผู้หญิงอ่ะ ไม่ค่อยมีผู้ชายเพิ่มมาเลย นี่ไงแว่นย้อนยุค นี่ครับ เรามาดูชุดไทยกัน เดี๋ยวขอถอดทรงผมมันออก เอาทรงนี้แล้วกัน ถอดแว่นออก ก็โอเคนะ ชุดไทย นี่เป็นชุดผู้ชายนะครับ เราเป็นผู้หญิงดู เป็นผู้หญิงใส่ อันนี้ อย่างสวยครับผม ของผู้หญิง ไหนเป้มันมีแค่นี้เหรอ เป้หมี มีแค่นี้ ไหนบอกว่าเป้อีสเตอร์ เป้แครอทอะไรอีก แสดงว่าอันนั้นยังไม่เพิ่มมานะ เดี๋ยวต้องรอมันก่อนนะ เหมือนกับ patch ที่แล้ว patch ที่แล้วตอนรีวิวน่ะ ยังไม่มีสไตล์เอโร่นะ มันมาทีหลังนะครับ เดี๋ยวมันจะตามมาเรื่อยๆ ไอ้พวกนี้ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย